E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้วันนี้การสบายๆนะ เหนื่อยมาก
อือฮึ
This time ความรักกำลังก่อตัวปิดทองหลังใจฤดูที่ฉันเหงา แล้วก็ดูอยู่ปิดท้ายนะคะบ่ายสามโมงกับอีกเกือบสามสิบสามนาทีของวันนี้วันพุธค่ะวันกลางสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราทำงานกันมาครึ่งสัปดาห์
อือฮึ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานเป็นอีกวันหนึ่งที่มีเรื่องที่หนักๆเกิดขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทย และจริงๆแล้วมันก็เป็นระดับเอามองว่ามันเป็นเรื่องของระดับโลกก็ได้นะ กับการที่มีเหตุกราดยิง ตอนนี้มันมันเกิดขึ้นมากมายบ่อยครั้งขึ้นนะคะ เราก็คงจะมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรในหลายแง่มุมกันนะคะ นอกจากการกลด่าโกรธเสียใจแล้วนะคะ มีคุณผู้ฟังบอกว่าถ้าผมมีของวิเศษ อยากให้เรื่องเมื่อวานไม่เกิดขึ้น ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจได้นะคะ ก็ให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับคุณผู้ฟัง และการรักษาสุขภาพแน่นอนมันต้องเป็นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
มันมีความที่มันมันมันสำคัญพอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือใจนะคะ เมื่อวานก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คงจะต้องเรียนรู้กันไปนะคะ เมื่อวานนี้มันเป็นวันที่แบบบางคนบอกว่ายุ่งอยู่ไม่ทันได้สนใจก็ไม่รู้เรื่องเปิดมาเจอเรื่องก็ตกใจ ในขณะที่บางคนก็ต้องเอาตัวรอดจากการกลับบ้าน เพราะเมื่อวานถือว่าเป็นวันที่ฝนตกหนักอีกวันนะคะ
หนักมาก
เราใช้คำว่าหนักไม่ใช่ว่าเราวัดจากอโศกเป็นที่ตั้งแต่ปกติแล้วในปีที่ผ่านมาจนถึงก่อนเมื่อวานเนี้ยอโศกเวลาตกหนักๆน้ำยังไม่ค่อยท่วม
ใช่ครับ
มันจะมีท่วมแค่ในซอยแต่ตัวถนนเนี่ยหยุดท่วมมาพักใหญ่ครั้งสุดท้ายที่อโศกท่วมอาจจะสักสองสามก่อนโควิด
ครับ อือฮึ
ที่ท่วมกันแบบครึ่งแข้งเดินยากแบบว่าอะไรเต็มไปหมด เมื่อวานเป็นวันที่อโศกเนี่ยรปภ.ต้องเดินมาเตือนกัน พนักงานด้วยกันต้องออกมาบอกกันว่าครึ่งแข้ง
หน้าตึกท่วมแล้วอืม
อ่า ครึ่งแข้งอ้อมเห็นเด็กประสานมิตรนะเด็กสาธิตอะ
ครับ
ถอดรองเท้าเลยจ้ะ
ใช่
ถอดรองเท้าเป็น barefoot เดินเดินกันแบบไม่แคร์แล้วว่าเท้าจะเลอะอะไรคือเอาตัวออกมาก่อนน่ะ
อืม
ใส่ชุดนักเรียนแล้วเท้าย่ำมาแล้วไม่สนแล้วอะบางทีการที่เราจะต้องเอาตัวรอดบางทีมันมีแค่นั้นจริงนะ
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
น้ำดำอย่าให้บอก อย่าให้บอกเลยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างและสิ่งที่เวลาต้องต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าตอนเดินฟุตบาทสิ่งที่ต้องระวังนอกจากจะต้องระวังมอเตอร์ไซค์ที่
อือฮึ
ขับสวนมาโดยอ้างว่าขับข้างล่างไม่ได้เพราะน้ำท่วม
ครับ
จึงมาขับทางรถแล้วขับย้อนสอน
อืม
และใครมองหน้าไม่ได้เลยนะ
อือ ๆ
ใครมองหน้าไม่ได้เลยเหมือนคนมองเห็นแก่ตัว
อืม
ไม่เข้าใจความเดือดร้อนของผมหรือ
ไม่มีน้ำใจ
อืมเขาเดือดร้อนอยู่ไม่งั้นรถเขาดับ
อืม อืม อืม
หนึ่งยังมีรถกระบะบางคันที่จอดหลบฝน
อืม
ขึ้นมาบน
อา บนฟุตบาท
ฟุตบาทอีกแล้วเมื่อหลบทั้งฟุตบาทที่จบหลบหลบรถและหลบมอเตอร์ไซค์คนเดินตรงไหนก่อน
อืม
ถูกไหมพี่พงษ์
ครับ
เอ้ยแต่เราเห็นใจทุกฝ่ายแต่ถ้าจะจอดแบบนี้จอดเรียงกันให้ ฟุตบาทเนี่ยถูกเดินได้ด้วยดิ
อืม
ถูกป่ะมันมันเดินไม่ได้นะ
ใช่
ทุกคนจอดกันขวางขวางแบบ ถ้ามันจอดเป็นแนวขนานไปกับรถอะ
อืม
แบบต่อกันแบบนั้นเหมือนรถติดอะ
อืม
อาจจะยังดีกว่าป่ะเพราะคนเดินถนนเดินไม่ได้เพราะอะไรคะจากใจคนเดินถนนนะคะฟุตบาทอะ
ใช่
พอน้ำมันท่วมอะ
อืม
มันมองไม่เห็นแล้วว่าแผ่นไหนอะ ที่กระเบื้องมันไม่ต่อกัน
<chuckles>
ถูกป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ตัวหนอนมันไม่ต่อกันน่ะสะดุดสิคะคุณผู้ฟังก็เลยต้องบอกเลยว่า กทมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนอะ
อือฮึ
ทำให้น้ำไม่ท่วมอะไม่ได้แต่ทำให้การเดินที่ง่ายเกิดขึ้นเมื่อขณะที่มีน้ำท่วมหน่อยได้ไหมคะ
อืม อืม
เอาพูดถูกไหม
ถูก
หรือเปล่า
ถูก
มันเดินไม่ได้
จริงเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการทุบฟุตบาทแล้วก็สร้างใหม่ แต่ว่า
เออทุบๆสร้างๆแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็สะดุด
อืม ก็ไม่เห็นจะดีเออ
ก็คือมอเตอร์ไซค์มาวิ่งมันก็ทำให้น้ำหนักมันเสียด้วยกับอีกอันนึงไม่รู้ใครกินอะไรอ่ะ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้มันพังง่ายเหลือเกินนะคะสร้างให้มันแบบใช้ได้เหอะเพราะว่าเวลาน่ะฝนตกเนี่ยเมื่อวานเดินยากมากต้องระวังเล่นกายกรรมกันอ่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งฝนก็ต้องระวังพื้นก็ต้องระวังระวังกันทุกภาคส่วนนะคะ
อืม ใช่ครับ
อ่ะนะคะก็เรียกได้ว่าเมื่อวานก็เผชิญกันหลายอย่างแล้วก็ยังมีข่าวเรื่องของสนามบาสอ่ะไอ้ indoor stadium
อือฮึ Indoor Stadium หัวหมาก อืม
ตอนกลางคืนมีไฟไหม้อีก
อือฮึ
ที่เรือนจำใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็หลายสิ่งนะคะมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเรื่องของว่าเมื่อวานเกือบจะต้องไปทำธุระที่ใดที่ใดก็เอาจริงๆไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ครับ
นะคะความความไม่ประมาทนั่นก็เรื่องหนึ่งและความไม่แน่นอนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคนที่สูญเสียในครอบครัว คนที่รู้จักหรือแม้กระทั่งคนที่เผชิญอยู่ในเหตุการณ์ในเสี้ยวขณะหนึ่งที่คุณอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ยินเสียงหรือคนที่อยู่ในกระบวนการของการต้องวิ่งด้วยความตกใจ ที่ส่งต่อๆกันออกมา ถ้าเกิดว่าสภาพจิตใจของเราตอนนี้มันมีความไม่ปกติ ติดต่อสายด่วนติดต่อฮอตไลน์ใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ให้คำปรึกษานะคะ
อือฮึ
สิ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดภาวะของการกังวลได้ถูกไหม
ถูกครับ
ความหวาดกลัวได้นะคะมันก็มีสายด่วนแล้วก็มีทั้งหน่วยงานต่างๆนะคะที่ยินดีที่จะรับฟังนะคะรู้สึกว่าจะต้องบอกว่า Play for Paragon ใช่ไหม หรืออะไรสักอย่างก็ก็ลองดูค่ะจิตใจเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเพราะแผลในวันนี้ถ้าไม่รักษาถ้าทางกายมันยังเป็นแผลเป็นได้หรือมันเป็นแผลที่วันหนึ่งมันก็ปะทุได้ใจก็เหมือนกันอย่าเพิ่งมองข้ามนะคะถ้ารู้สึกไม่ปกติติดต่อขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะ
E F M Shock News.
หนุ่มใหญ่ไม่ทน สะกดรอยตามแฟนสาว รออยรอย
E F M Shock News.